อะไรอะกาแฟ กาแฟเดินมาเองแล้ว เดินมาหาแม่นี่ อ่ะ ไม่เอาให้อ่ะกาแฟอ่ะกินกินลูกกิน อร่อยไหมอ่ะลูก กาแฟยืนบนแม่ก่อนอ่ะยืนเกาะบนแม่ก่อนได้ไหมเกาะได้ไหมเกาะเกาะให้ดีเกาะให้ดี เกาะให้ดีนะเกาะให้ดีเกาะให้ดี เกาะให้ดีนะกาแฟเกาะให้ดีนะอ่ะกินอาหารกินอาหารอ่ะ แม่ป้อนเกาะให้ดีเกาะให้ดีเกาะให้ดี อ่ะกินอาหารค่ะ ทำไมเกาะแล้วกินไม่ลง นี่เกาะแล้วกินไม่ลงอ่ะลูกกินนะ กินนะ ทำไมไม่กินอ่ะกินนะ คาเฟ่ คาเฟ่คาเฟ่หิวไหม กอดชื่อเรียบร้อยเชียคาเฟ่กอดเรียบร้อยเชีย คาเฟ่กินอาหารไหมลูก กินอาหารนะ แม่ป้อนนะแม่ป้อนอาหารให้นะ เอาไหมอ่ะอาหารอ่ะกินลูกเอ้ยกินในมือแม่ด้วย อร่อยไหมคาเฟ่อร่อยไหม อร่อยไหมลูก กินเก่ง กินเก่งกินเก่งแล้วนะ กินเก่งแล้วเนี่ยเก่งจริงๆเลยอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้ว ไก่บดนะเนี่ยอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วลูก กาแฟกินนะกินนะลูก ยกแม่นิ้วแม่ไว้นะลูกนะ หวนน้ำหน่อยนะหวนน้ำหน่อย ลูกนะ คาเฟ่หวนน้ำหน่อยนะกินน้ำหน่อยลูกปุ๊บ กินหมดหลอดเลยได้แรงอก <laughs> ได้แรงอกอย่างแรงเลยแม่เอ้ย ตัวผู้ตัวเมียลูก กาแฟ กาแฟ จำชื่อตัวเองไว้นะ กาแฟครับ กาแฟ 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 รู้จักรู้ฟังภาษาแล้วลูก อ่ะเอากินใหม่กินใหม่ กินใหม่กินใหม่